สวัสดีคุณผู้ชม
สวัสดีค่ะคุณออส
สวัสดีพี่อ้อยค่ะ
ค่ะ
วันนี้นะจ๊ะสายฝอทุกคน เดี๋ยวฟังพี่อ้อยก่อน พี่อ้อยบอกว่า
อืม
ไปเจอข้อมูลที่
อืม อืมอืม
น่าสนใจนะ ใครที่ฟังและคิดว่า
อืม
ฉันก็เคยไปอ่านมาเรื่องแบบนี้ ก็ไม่เป็นไรนะคะ
อืม
ก็ฟังดูว่าพี่อ้อยจะมีข้อคิดหรือข้อมูลอะไรสอดแทรกให้
อืม
ส่วนตัวโอ๊ตเองก็ยังไม่รู้เลยว่าพี่อ้อยจะเล่าอะไรยังไงนี่
อืม
เดี๋ยวไว้ดูตอนท้ายหรือตอนระหว่างที่คุยเนี่ย ว่าโอ๊ตจะมีทัศนคติความคิดเห็นอะไรยังไงนะคะ
อืม
และทุกคนเลยนะคะ
อืม
ยินดีมากถ้าคุณคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นทัศนคติหรือคำแนะนำหรือใดๆก็ได้นะคะ
อืม
ร่วมๆกับพวกเราได้เลยนะคะ
อืม
เชิญค่ะพี่อ้อย
ในส่วนของเราสองคน เราไม่ใช่ผู้รู้ไม่ใช่ผู้ชำนาญไม่ใช่กูรู ในฐานะที่เราเป็นภรรยาของคนต่างชาติประสบการณ์ที่เราได้มาหรือเราได้รับความรู้อะไรใหม่ๆที่มันเกี่ยวข้องกับภรรยาของคนต่างชาติเราอยากเอามาเล่าฟังเอามาแชร์เพราะมันเป็นประสบการณ์หนึ่งที่วันหนึ่งคุณอาจจะไปเจอเรื่องแบบนี้คุณจะได้รู้ว่าคุณจะทำยังไงหรือคุณมีเพื่อนที่เพื่อนเขาตกอยู่ในสถานะแบบนี้คุณจะได้อย่างน้อยมีคำแนะนำดีๆและก็การให้การช่วยเหลือได้ทันท่วงทีในในฐานะที่เราไม่ใช่ผู้ชำนาญการหรือว่าไม่ใช่ผู้รู้เมื่อเราเอาเรื่องดีๆมาบอกเราก็อยากได้รับความคิดเห็นอยากฟังความคิดเห็นจากเพื่อนๆว่าเพื่อนๆคิดยังไงบ้างแล้วชอบไหมถ้าชอบเขียนมาบอกเราวันข้างหน้าเราจะได้หาเรื่องดีๆมาเล่าให้ฟังอีกได้ไปเจอเรื่องหนึ่งของผู้หญิงคนหนึ่งที่เข้ามาอยู่ที่อเมริกาเราก็จะรู้จักแต่อเมริกามากกว่าประเทศอื่นเนาะเพราะว่าเราอาศัยอยู่ในอเมริกาด้วยกันผู้หญิงที่แต่งงานกับสามีเธอน่าจะเข้ามาในฐานะวีซ่าคู่หมั้นเพราะเมื่อเธอมาอยู่เธอก็จะแต่งงานภายในเก้าสิบวันหรือสามเดือนหลังจากที่แต่งงานแล้วเนี่ยเธอก็ไปขอกรีนการ์ดสองปีครั้งแรกใบแรกเราจะได้กรีนการ์ดสองปียังไม่ทันได้ทำอะไรมากมายกรีนการ์ดได้มาแล้ว เพียงชั่วเดือนที่ห้า สามีของเธอขอหย่าผู้หญิงเราเนาะเวลาที่ผู้ชายเขาหมดรักแล้วเขาขอหย่ามันก็ว้าวุ่นหัวใจไม่รู้ว่าจะทำยังไงไม่รู้จะไปทางไหน เธอก็เลยเขียนโพสต์เข้าไปในห้องกฎหมายที่นี่กฎหมายคุ้มครอง ว่าเรามีปัญหาเรื่องของครอบครัวเรื่องของครอบครัวเป็นเรื่องใหญ่สำหรับที่นี่ บางครั้งเนี่ยอาจจะเห็นว่าเอ้ยคนต่างชาติมันจะมีแฟนเมื่อไหร่มันจะไปนอนกับใครมันจะยังไง มันก็เป็นช่วงหนึ่งที่คุณยังไม่ได้แต่งงาน ยังไม่มีทะเบียนสมรส คุณจะมีใครก็ได้ คุณจะใช้ชีวิตอยู่กับใครก็ได้ ที่เขาเรียกกันว่า girlfriend boyfriend แต่เมื่อคุณแต่งงานแล้ว คุณไม่สามารถหรือไม่มีสิทธิ์ที่จะทำเรื่องเหล่านั้นเลย ทีนี้เราเองเนี่ย ในฐานะที่ผู้หญิงคนนี้เขาโพสต์มา เราก็ไม่ได้ทราบรายละเอียดว่า ทำไมผู้ชายเขาถึงไปขอหย่า และที่สำคัญผู้หญิงคนนี้มีลูกด้วยคนหนึ่ง ลูกเขาเนี่ยอายุสองปีและสองขวบละ ท่านถ้าเขาเพิ่งมาอยู่ได้แค่เดือนที่ห้าแล้วมีลูกสองขวบเนี่ย มันก็น่าจะตีความได้ว่าเขามีลูกตั้งแต่เขาอยู่ไทย เพราะว่าวีซ่าคู่หมั้นเนี่ยจะต้องพิสูจน์ว่าคุณทั้งสองคนเนี่ยมีการติดต่อคบหาสมาคมกันมาไม่ต่ำกว่าสองปี ก็อาจจะเป็นว่าผู้ชายไปหาที่ไทยไปคบหาด้วย แล้วก็เกิดการท้องขึ้นมา แล้วก็เลยทำเรื่องวีซ่าคู่หมั้นเพื่อให้มาอยู่ที่นี่ แต่มาอยู่ได้ไม่เท่าไหร่ ก็กลายเป็นว่า ถูกผู้ชายฟ้องหย่า เราเองเราก็ได้แต่อ่านแล้วก็มานั่งคิดว่าทำไมเรื่องแบบนี้มันเกิดขึ้น
เดี๋ยวนะพี่อ้อย
กับผู้หญิงไทยเรา
ขอขัดนิดนึง
อืม ว่า
เขาเป็นคู่หมั้นแล้วเขาจะหย่าได้ไงอ่ะ
เขามาวีซ่าคู่หมั้น เขา มาแต่งงานภายในเก้าสิบวัน
ก็คือแต่งแล้ว
ก็คือสามเดือนเออเขาแต่งงานได้ใบเขียวเรียบร้อยแล้ว
แต่งแล้วอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ่ะ อ๋ออ่ะสรุป
อีกสองเดือนต่อมาเท่านั้นเอง เพราะฉะนั้น
อ่า ก้อยเขาพูดเนี่ยคือผู้หญิงอ่ะมาวีซ่าคู่หมั้น พอมาแล้วเนี่ยก็แต่งแล้วได้กรีนการ์ดแล้วเรียบร้อย
อืม
พออยู่หลังจากนั้นสองเดือนหลังจากได้กรีนการ์ดก็เรื่องก็เกิดขึ้น
เนี่ยเรื่องของผู้หญิงคนนี้ก็ทำให้เราในฐานะที่ เอ่อเป็นภรรยาที่ถูกต้องตามกฎหมายของคนอเมริกันที่นี่เนี่ยทำให้เราคิดไปเยอะแยะหลายเรื่อง เพราะว่าในโพสต์ที่บอกมาก็ไม่ได้พูดถึงเหตุผลที่ทำไมถึงมีการหย่าร้างกัน คนไทยเราก็ไม่ทิ้งกัน เพื่อนๆผู้หญิงที่อยู่ในอเมริกาก็พยายามช่วยกันคอมเมนต์ด้วย ให้ความช่วยเหลือต่างๆนานาจากคำแนะนำว่าเธอควรจะต้องทำอะไรยังไงบ้าง บางคอมเมนต์เนี่ยพิมพ์ออกมาเพื่อจะได้อ่านให้ฟังสักสามคอมเมนต์แล้วเดี๋ยวเราก็มานั่งลองคุยกันถึงเรื่องนี้ต่อ คนหนึ่งเขาก็บอกว่าเบื้องลึกตื้นหนาบางของคู่ชีวิตไม่มีใครรู้นอกจากคู่ของเขาเอง สำหรับฝ่ายชายก็ใจโหดใจหินเหลือเกินที่ทำแบบนี้ ลูกก็เพิ่งสองขวบ ภรรยาก็เพิ่งจะมา ปล่อยมือกันง่ายๆ จะลอยแพกันดื้อๆ ช่างใจดำเหลือเกิน สำหรับผู้หญิงกว่าสองปีที่อยู่ด้วยกัน ไม่มีความรู้สึกหรือ เอ๊ะ สักนิดหนึ่งว่ามันจะมีเหตุการณ์อย่างนี้เกิดขึ้น หรือที่เขาเรียกกันว่า ให้ระแวงหรือระวังสักนิดนึงว่ามันอาจจะเกิดเรื่องอะไรขึ้นกับตัวเอง ส่วนอีกคนบอกว่าเขาก็ไปอ่านเจอเหมือนกันในห้องกฎหมายเขารู้สึกหดหู่กับเรื่องที่เกิด อยากให้คนที่มาที่นี่ได้รู้ภาษา มาถึงปุ๊บให้หางานทำถ้าคุณมีใบอนุญาตทำงานได้ที่สำคัญคุณต้องรู้จักอดออม และเก็บเงินไว้บ้าง แต่ถ้าพูดถึงเคสของคนนี้แล้วมันยังเร็วเกินไปในช่วงห้าเดือนที่ที่เธอเข้ามาอย่างเราเองบางทีเราเข้ามาอยู่ครบปีแล้วเราถึงจะตั้งตัวได้ว่าฉันต้องหางานทำและฉันส่วนมากแล้วผู้หญิงไทยที่เข้ามาอยู่ที่นี่และแต่งงานกับคนอเมริกาเนี่ยก็มักจะมาหางานทำกันป้าอ้อยเองเนี่ยเกษียณมาปีนี้หกสิบสามก็ยังทำงานเหมือนกันงานอะไรก็ได้ที่ทำบางคนไม่ใช่ทำเพื่อรายได้อย่างเดียวแต่ทำเพื่อให้ตัวเองมีคุณค่า ของคนคนที่นี่เขาให้คุณค่าของด้วยการทำงานคอมเมนต์ของผู้หญิงคนหนึ่งที่พูดถึงว่าไม่เอ๊ะเลยเนี่ยหมายความว่าในช่วงสองปีที่ผ่านมาเนี่ย ก่อนที่จะมาห้าเดือนสองปีที่ผู้ชายอาจจะไปหาผู้หญิงก็อาจจะมาหาตรงนี้เนี่ยมันน่าจะมีแววอะไรให้เห็นบ้างว่าความรักมันไม่ราบรื่นหรือเราคงไปต่อกันไม่ได้ที่เธอคอมเมนต์เข้ามานะทีนี้ในส่วนของความคิดเห็นของตัวป้าอ้อยเองแล้วก็ค่อนข้างเห็นด้วยเหมือนกันว่าไอ้การเอ๊ะเนี่ยบางทีเราไม่ได้ใช้เวลาอยู่ด้วยกันทั้งวันทั้งคืนหรือว่าในช่วงเวลายาวๆเนี่ย บางครั้งสิ่งที่แสดงออกมันอาจจะไม่ได้เป็นอย่างที่เราเห็นก็ได้เพราะนั้นอย่างที่โอ๊ตเขาจะพูดเสมอว่า ถ้าคุณจะคบกับใครคุณต้องเลือกนะเลือกอย่างที่เราอยากได้ ไม่ใช่ เจออะไร เราก็คิดว่าใช่ถ้าไอ้ที่เราคิดว่าใช่มันอาจจะไม่ใช่ก็ได้มันก็คือวิธีการหนึ่งที่เราป้องกันตัวเราเอง เราก็ไม่ได้ซ้ำเติมน้องคนนี้ที่เขามาเจอปัญหาแล้วที่สำคัญเราไม่รู้ว่าปัญหาจริงๆของเขาคืออะไรป้าอ้อยพูดนี้หมายถึงการแสดงความคิดเห็นโดยทั่วๆไปที่ ป้องกันไม่ให้เกิดความผิดพลาดหรือปัญหาแบบนี้ถามว่าวันนี้เรามาอยู่ที่นี่เธอบอกว่าภาษาเธอไม่ได้ เธอยังไม่มีงานทำ แน่นอนเธอคงไม่มีเงินและที่สำคัญเธอมีลูกเธอจะทำยังไงอยากฟังบ้างคราวนี้มาฟังโอ๊ตบ้างว่าโอ๊ตมี
อ่ะ <laughs>
คำแนะนำอะไรไหมหรือมีความคิดเห็นอะไรไหม
โอ๊ตโอ๊ต โอ๊ต โอ๊ตจะพูดเป็นทั่วๆไปนะ เกี่ยวข้องกับสายฝอแน่นอน โอ๊ตจะไม่พูดในที่คอมเมนต์ที่เขาคอมเมนต์มานะ เพราะตรงนั้นเนี่ย เป็นความคิดเห็นของผู้ที่คอมเมนต์แต่ละคน พูดทั่วๆไปแบบนี้นะคะ ก่อนที่คุณจะตัดสินใจ มาอยู่ต่างประเทศกับฝรั่งสักคนเนี่ยอะจริงๆแล้วนะ ไม่ว่าจะคนไหนก็ได้ที่เป็นมนุษย์เนี่ยนะ คุณอย่าคิดว่าฉันจะอยู่รอดปลอดภัย เราต้องคิดทางลบเอาไว้ พูดถึงฝรั่งนะ ฝรั่งเนี่ยโรคจิต โรคจิตที่ไม่ได้เป็นแบบโรคจิตที่เราคิดว่าเป็นโรคจิตอะโรคจิตหมายถึงปัญหาด้านจิตเวชเนี่ยนะ เขาจะเรียก mentality ภาษาอังกฤษน่ะมีเยอะ และคนที่เป็นเนี่ยที่น่ากลัวมากๆ คือคนที่รูปร่างภายนอกลักษณะดูดีดี เป็นคนดูใจดี เป็นคนเงียบๆ เป็นคนไม่ได้แสดงออกอะไรร้ายๆ คนเหล่านี้คุณไม่รู้เลย เพราะคุณสรุปจากรูปร่างภายนอก อุ้ยเขาดูดีใจดี แต่คุณไม่ได้รู้ว่าเขามี mentality เป็นจิตหรือเปล่า ที่ไม่ปกติ โอ๊ตแนะนำเนี่ยตอนนี้โอ๊ตอะมีไอเดียมากจะคุยถึงเรื่องหนังฝรั่งที่ไปดูมาหลายๆอย่าง คือหนังฝรั่งอะโอ๊ตมีวิดีโอน้อยๆนะ ดูหนังฝรั่งเพื่อเรียนรู้ฝรั่ง ไม่ใช่เฉพาะสายฝอเท่านั้นนะ แต่เราเชื่อมโยงเกี่ยวกับสายฝอของเราได้ เพราะก่อนที่คุณจะเลือกผู้ชายฝรั่งเนี่ย คุณก็ต้องนึกแล้วว่า เอ๊ะเขาเป็นยังไง จากคำถามหลายๆคำถามที่โอ๊ตเห็นในโซเชียลเนี่ย ฝรั่งประเทศนี้เป็นยังไงคะ ฝรั่งประเทศนั้นเป็นยังไงคะ ฝรั่งประเทศนู้นเป็นยังไงคะ เป็นคำถามที่ดี และคุณก็ต้องมองถึงบุคคลด้วย คุณอย่ามองแค่โดยรวมว่า เออ ฝรั่งประเทศนั้นประเทศนี้ อันนั้นเป็นโดยรวมองค์รวม คุณต้องมองถึงบุคคล โดยเฉพาะบุคคลที่คุณกำลังติดต่อ อ่า เขามีอะไรผิดปกติหรือเปล่า บางคนก็มีเอะและ บางคนไม่มีเพราะลุ่มหลง สิ่งหนึ่งที่ช่วยให้คุณเตรียมความพร้อม ไม่ใช่รอดหรือไม่รอด บางคนอาจจะเตรียมแล้วไม่รอดก็มีนะ เตรียมความพร้อมที่จะรับมือกับสิ่งที่จะเกิด หากคุณซวย ใส่เครื่องหมายคำพูดซวย เลือกคนผิด เลือกคนผิดหมายถึง คุณดูแล้วคุณคิดว่าเขาเป็นคนดีพ้นปกติอะแต่พอไปอยู่ด้วยกัน อ้าว ไม่ปกติเป็นโรคจิตหรือเปล่า เป็นคนที่ไม่แคร์เหมือนอย่างเงี้ยทำไมอ่ะไม่มีเยื่อใยไม่ใส่ใจอะไรกันเลย คนที่ไม่ดีเขาไม่คิดสิ่งเหล่านี้เลยคุณ คนที่ดูดี หน้าตาดี ฝรั่งกักขังลูกสาว เป็นสิบสิบปีข่มขืนลูกตัวเองก็มี แต่ไม่มีข่าวให้เห็นจนกระทั่ง มันมีข่าวมีการรื้อคดีเป็นข่าวภายในประเทศโอ๊ตเห็นมีตัวคุณเองต้องเผื่อสิ่งเหล่านี้เอาไว้ เมื่อคุณเลือกผู้ชายสักคนหนึ่งไปอยู่กับเขาแล้ว คุณอย่าคิดว่าโอ๊ยเขาดีกับฉัน เขาต้องเลี้ยงดูฉันดูแลฉันอย่างดีไปตราบชั่วชีวิต จะบอกว่าโอ๊ตทุกวันนี้อยู่กับมิสเตอร์มาเนี่ยสิบกว่าปีเนี่ย โอ๊ตยังมีความที่ไม่มั่นคงอยู่ติ่งหนึ่งตลอดเวลา ว่าถ้าวันหนึ่งเขาเกิดอยู่ๆไม่มีปี่ไม่มีขลุ่ยพอแล้วหลายคนไง อยู่ด้วยกันมาจนพอแล้วอ่ะมันไม่ได้มีปัญหาอะไรแต่ไม่อยากอยู่ด้วยกันแล้วเฉยๆอ่ะ เลิก แบบเนี้ย ก็มีเกิดขึ้นได้ เราอย่าคิดว่าเขาจะดีกับเรา เขาจะห่วงใยเรา เวลาคนไม่เอาแล้วอ่ะ เขาไม่มีเหตุผลและเยื่อใยมาดูหรอกว่าเออเธอมีลูก เธอมีเด็ก เธอมีอะไร เพราะคนที่จิตตรงเนี้ยไม่ดีอ่ะ มีอยู่เยอะ คืออยากให้คิดตรงนี้ไว้ อย่าคิดว่าพอมันเกิดขึ้นแล้วทำไมล่ะไม่มีเยื่อใยกันเลยทำไมอยู่ด้วยกันมาตั้งหลายปี คืออันนี้ความคิดว่าเป็นอย่างนี้จริงๆยังบอกเลย ทุกวันเนี้ย ถ้ามิสเตอร์สักวันดีคืนดีมิสเตอร์เกิดแบบ ฉันไม่อยากอยู่กับเธอและเลิกกัน ฉันไม่ให้เงินเธอด้วย เธอออกจากบ้านไปเลย โอ๊ตก็ออกเลยนะ โอ๊ตไม่มาเรียกร้องอะไรว่าจะต้องฟ้องเพื่อจะเอาทรัพย์สินสมรสหรืออะไรไม่ โอ๊ตไม่ได้คิดตรงนั้น สิ่งที่โอ๊ตเตรียมตัวเอาไว้ก็คือ โอ๊ตมีทางไปอย่างน้อยอ่ะ โอ๊ตก็ไปอาจจะไปติดต่อเพื่อนคนไทยไหม ซึ่งก็ไม่ได้มีเยอะไม่ได้สนิทกับใคร โอ๊ตก็อาจจะไปติดต่อนายจ้างโอ๊ตที่เขาเขาไม่ได้เป็นนายจ้างเขาเป็นลูกค้าที่โอ๊ตไปทำความสะอาดบ้านให้เขาว่าเอออยู่ขออาศัยอยู่สักระยะหนึ่งได้ไหม ก่อนที่ไอจะกลับบ้าน โอ๊ตก็มีเงิน backup ของตัวเองไว้คุยกับที่บ้านไว้แล้ว คุยกับน้องสาวไว้แล้วว่าถ้ามันมีเหตุการณ์ที่ไม่ได้คิด ว่ามันจะเกิดแล้วมันเกิดขึ้นมาจริงๆเนี่ย ไม่มีอะไรเลยเหลือแต่ตัวเนี่ย ไปอาศัยเขาได้ไหม โอ๊ตคิดตรงนี้มากกว่า เพราะสิ่งต่างๆมันเกิดขึ้นได้มันอยู่ที่ว่า เราไม่รู้หรอกว่าเราจะซวย เมื่อไหร่ อันนี้คือคือภาพรวมมากกว่า เพราะฉะนั้นไอ้ความที่บอกว่าไม่มีเยื่อใยกันเลยเหรออะไรอย่างเงี้ย ก็อย่างที่บอกไงคือถ้าคนที่เขาไม่ดีอ่ะเขาคิดดีไม่เป็นหรอกคุณเขาคิดดีไม่ได้ มันไม่มีหรอกไอ้คำเหล่านี้ห่วงใยเยื่อใย แต่คนที่เขามีคุณก็เห็นคนที่เขามาแชร์กันแล้วเออเขาสามีเขาก็ยังดีให้ฉันอยู่ที่บ้านนะ บางคนน่ะว่าเห็นเขาเลิกกันหย่าขาดกันแล้วอ่ะเขายังอยู่บ้านหลังเดียวกันเลย แต่เขาแชร์ อันนี้ส่วนของเธอค่าใช้จ่ายเธอออกเองนั่นนี่ บางคนเลิกกันไปแล้วนี่ชีวิตจริงนะ เลิกกันไปแล้ว ตกลงแยกทางกันด้วยดี เพราะฝ่ายชายอยากไปอยู่ไทย แต่ผู้หญิงอยากอยู่อเมริกา เพราะมีลูกอยากดูแลลูกเขาก็หย่าขาดกัน ฝ่ายหญิงไม่มีอะไรทรัพย์สิน ฝ่ายชายมีบ้าน มีรถ มีเงิน ฝ่ายชายบอกว่าเราหย่ากันแล้วก็จริง แต่ฉันยังดูแลเธอต่อได้ เพราะเธอไม่มีเธอยังไม่มีอะไร เธอยังยืนด้วยตัวเองไม่ได้ บ้านเธอก็อยู่ไป เงินฉันก็ยังให้เธอเหมือนเดิม รถเธอก็ใช้ไป แต่ตัวฉันขอไปอยู่เมืองไทย เขาก็ไปมีผู้หญิงที่เมืองไทยใหม่ แต่เขายังส่งยังดูแล จนกระทั่งผู้หญิงอ่ะเขามีงานทำด้วยตัวเองแล้วอะไรแล้ว เขาบอกเขาบอกผู้ชายว่าเออเธอ เธอไม่ต้องส่งให้ฉันแล้วนะ ฉันอยู่ได้ด้วยตัวเองแล้ว
อืม
บ้านเขาก็ขายแล้วเขาก็แบ่งเงินกัน
อืม
อย่างนี้ก็มีอันเนี้ยก็คือผู้ชายที่เขาดีเขาคิด
อืม มีความมีศักยภาพมีความรับ
เขาไม่ ใช่เขาไม่ได้แบบเป็นเป็นแบบมี mentality อ่ะไม่ได้เป็นแบบจิตทางแบบไม่ดีอ่ะเวลาคนมันไม่ดีมันคือ
อืม อืม
ไม่ดีคือไม่ดีไงคิดไม่ได้หรอกห่วงใยอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็คือสำหรับคนที่ยังไม่มานะคุณต้องคิดถึงจุดนี้ด้วยแต่เมื่อคุณเลือกไปแล้วแล้วคุณจะเจอแบบไหนก็เรื่องของคุณแล้วนะตัวใครตัวมันเพราะโอ๊ตบอกแล้วว่า
อืม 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 อืมอืม
โอ๊ตไม่ใช่คนที่จะบอกชัดฟันธงได้เลยว่าเออต้องทำแบบนี้แล้วมันจะได้สิ่งที่แนะนำไปอ่ะบางคนทำแล้วแล้วเจอไม่ดีมันก็เกิดขึ้นได้เพราะว่า
อืม อืม
คุณเลือกเองตัดสินใจด้วยความต้องการและความพอใจของคุณเองแต่ให้ระวังนะอันนี้คือในมุมทั่วๆไปมากกว่าเพราะเหตุการณ์ที่เกิดแบบผู้หญิงที่พี่อ้อยพูดถึงเนี่ยมีเยอะมากแล้วก็อยู่ที่ผู้ชายผู้ชายก็มีทั้งมีเยื่อใยใจดีและไม่ใจดีเยอะแยะ
อืม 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 โชคดีคุณก็อยู่รอด แต่โชคไม่ดีคุณก็อาจจะเจอแบบเนี้ย
ใช่คืออย่าคิดว่าฉันมาแล้วฉันจะแฮปปี้มันต้องเตรียมตัวทุกขณะจิตว่าและถ้ามันพลิกผันแล้วมันเป็นแบบเนี้ยฉันจะทำยังไงโอ๊ตไม่ได้พูดได้ว่าคุณจะต้องมีงานหรือไม่มีงานคุณคิดเอาเองว่า
อืม อืม อืม
ฉันจะทำยังไงเพื่อ
อืม
ถ้ามันเกิด
ต้องเตรียมแผนไว้อืม
แล้วมันไปถูกไปทางไหนดีแต่ถ้ามันไม่เกิดก็แล้วไปไง
อืม ใช่
นะอันนี้คือคือในมุมมองของโอ๊ต
เนี่ยก็เป็นเรื่องราว ถ้าจะบอกว่าเรื่องราวดีๆ ก็ไม่ใช่เรื่องราวดีๆ แต่เป็นเรื่องราวตัวอย่างที่เราก็อยากให้คนที่เตรียมตัวเตรียมใจพร้อมที่จะมาหรือแม้กระทั่งคนที่มาอยู่แล้ว สิ่งที่คุณต้องทำคือทำอย่างไรให้คุณพึ่งตัวเองให้ได้ ถ้าคุณเข้ามาแล้วคุณมีที่พึ่ง ถือว่าคุณโชคดี เมื่อวันไหนที่เกิดมีเรื่องร้ายเกิดขึ้น หรือคุณไม่มีที่พึ่ง คุณจะได้พึ่งตัวเอง เรื่องภาษา ถ้าคุณบอกคุณไม่รู้ภาษา คุณยังไม่มา คุณเริ่มต้นซะวันนี้ เรียนภาษาศึกษาหาความรู้ วิชาชีพ พยายามหาติดตัวมา อาชีพอะไรก็ได้ เพราะมาที่นี่คุณไม่ได้เอาอาชีพที่คุณได้มาเนี่ย มาถึงแล้วเอามาใช้ทำงานที่นี่ เพราะคนที่ทำงานอาชีพที่นี่จะต้องมีไลเซนส์ คุณยังจะต้องมาศึกษาอีกเยอะแยะ แล้วพยายามพึ่งลำแข้งของตัวเอง เมื่อมีรายได้แล้ว เก็บหอมรอมริบ อย่าไปคิดผู้ชายเขาเลี้ยงฉันตลอดชีวิตไม่ใช่ วันหนึ่งเขาอาจจะไม่เลี้ยง คุณก็ยังมีเงินของคุณที่คุณเจียด คุณเก็บ คุณสะสมเอาไว้เลี้ยงตัวเองและครอบครัว แต่ถ้าเขายังเลี้ยงอยู่ ก็ถือว่าเป็นเงินเก็บของเรา เราจะเอาไปใช้ประโยชน์อะไรก็ได้ เรื่องเล็กๆน้อยๆที่อยากจะเอามาฝากเป็นของกำนันที่เข้ามาฟังช่องเรา เรื่องราวแบบนี้มีมาให้เพื่อนฟังเสมอ มีคำถามหรืออยากฟังเรื่องราวอะไร หรือมีคำแนะนำเขียนมา บอกให้เราสองคนรับทราบด้วยนะ
ได้ค่ะก็วันนี้ เท่านี้เนาะไม่รู้วันนี้วันนี้หรือวันไหน
อืม
<laughs> คุยกันมาบางครั้งก็คุยวันละหลายหลายเรื่อง <laughs> ขอให้ทุกคนโชคดีและมีความสุขนะคะ ขอบคุณทุกคนที่มาฟังนะคะ
ยินดีทุกคนค่ะ
ค่ะ สวัสดีพี่อ้อย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีทุกคนค่ะ